สวัสดีครับผมการขวัญเมืองครับต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการคว้าไมค์คว้าแชมป์ปี 4 เพลงนี้ของคุณกับรอบออดิชั่นจากเขตภาคใต้นะครับตอนนี้เราอยู่กันที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีและข้างหลังผมที่เห็นนั่งอยู่เรียงรายมากมายนับร้อยชีวิตนี่คือน้องๆผู้ก็การเข้ามาสู่การออดิชั่นของเราครับขอเสียงหน่อยแล้ว เด็กๆทุกคนนะครับที่มารวมตัวกันนี้เขามีความหวังอย่างเดียวเหมือนกันครับนั่นคือการได้มีโอกาสไปเป็นศิลปินหน้าใหม่ในค่ายแกรมมี่โกลด์และเป็นเจ้าของซิงเกิลที่3นะครับซึ่งเป็นเพลงใหม่ที่เรานั้นแต่งขึ้นมาเพื่อพวกเขาและเธอทั้งหมดนะครับแต่ทว่ามีเพียงแค่เพลงเดียวฉะนั้นใครล่ะครับคือคนที่จะได้มีโอกาสเข้าไปคว้าเพลงนี้มาเป็นของตัวเองก็ต้องลุ้นให้กำลังใจน้องๆทุกๆคนนะครับติดตามได้ตลอดทั้งสัปดาห์นี้กับภาพการออดิชั่นครับแต่ตอนนี้นะครับชวนคุณผู้ชมทางบ้านนะครับมาร่วมสู่กับช่วงของแฟนใจป่ากันก่อนนะครับกับคำถามที่ถามว่าอัลบั้มที่ใช้ชื่อว่าคนลืมไม่เจ็บเท่าคนจำอัลบั้มนี้เป็นของศิลปินคนใดในค่ายแกรมมี่โกลด์นะครับ F1 ครับแสนนากาหรือ F2 ครับแสนนาเกลือนากาหรือนาเกลือดีครับ กาหรือเกลือดี อ้าวไม่รู้ล่ะครับเลือกคำตอบที่ถูกต้องนะครับแล้วส่งคำตอบมาที่ 4642ตอง9นะครับลุ้นรับรางวัลประจำเดือนนี้เป็น iPad mini 1 รางวัลนะครับช่วงนี้เราไปฟังเพลงกันก่อนนะครับมีมิวสิกวิดีโอสวยๆเพลงเพราะๆรอคุณผู้ชมอยู่และเดี๋ยวสักครู่หนึ่งกลับมาเจอกับคนเก่งเสียงดีกับรอบออดิชั่นจากภาคใต้ครับ กลับเข้าสู่คว้าไมค์คว้าแชมป์กันต่อนะครับกับภาพบรรยากาศความเข้มข้นของการรับสมัครการออดิชั่นในเขตภาคใต้ครับเราทั้งหมดปีนี้นะครับทั้งหมดนี่คือครั้งที่3แล้วนะครับจากภาคกลางเราไปภาคเหนือที่พิษณุโลกและภาคใต้เราลงมาสุราษฎร์นะครับใครที่พลาดหวังในครั้งนี้ยังเหลืออีกหนึ่งครั้งกรกฎาคมที่จังหวัดขอนแก่นกับภาคอีสานนั่นเองครับตอนนี้น้องๆทยอยมาลงทะเบียนมากมายเลยนะครับและแต่ละคนก็ต้องนำหลักฐานมานั่นคือประวัติส่วนตัวนะครับพร้อมกับรูปถ่ายขนาดโปสการ์ด2ใบนะครับและก็ต้องมาบอกพี่ๆว่าจะร้องเพลงอะไรในการออดิชั่นนั่นเองเห็นน้องๆแต่ละคนมีความตั้งใจนะฮะเดี๋ยวลองดูสิครับว่าเขาแต่ละคนนั้นมาจากไหนกันบ้างนะฮะสวัสดีครับเด็กๆครับเดี๋ยวหันมาคุยกับพี่กันหน่อย โอ้ที่กำลังลงทะเบียนอยู่เลยครับชื่อเล่นอะไรเอ่ยแล้วก็มาจากจังหวัดไหนครับ
ค่ะชื่อเบค่ะมาจากสตูลค่ะ
มาจากสตูล
ชื่อฟ้าค่ะมาจากสตูลเหมือนกันนะคะ ชื่อนุกนิกมาจากสตูลค่ะ
อ๋อแสดงว่าแก๊งสามสาวนี่รวมตัวกันมาจากสตูลแล้วชายหนุ่มนะครับสุดหล่อชื่ออะไรครับ
ชื่อบอลครับ
มาจากไหนครับ
มาจากจังหวัดตรังครับ
มาจากตรังนะฮะจะเห็นได้ว่าแต่ละคนนี้มากันไกลๆเหมือนกันแล้วก็มาที่สุราษฎร์เวลามาสุราษฎร์นี่คือมาเมื่อเช้าหรือว่าเดินทางมาก่อน
เมื่อวานแล้วค่ะ
มาเมื่อวาน
ครับมานอนบ้านพี่สาวครับ
อ๋อนะฮะแต่ละคนเตรียมความพร้อมอย่างเต็มที่นะครับฉะนั้นตอนนี้ได้หมายเลขแล้วใช่ไหมครับนะฮะแต่ละคนก็มีหมายเลขแล้วอย่างนั้นครับคุณผู้ชมครับไปดูสิครับว่าน้องๆคนเสียงดีที่จะต้องเข้าไปออดิชั่นเจอกับกรรมการทั้ง3คนนั้นเขาจะเสียงดีและร้องเพลงอะไรกันบ้างไปดูกันเลยครับ
ต้องทำเยอะกว่านี้ต้องร้องเพลงให้บ่อยครั้งกว่านี้แล้วก็ร้องให้มันหลากหลาย นะครับประสบการณ์ในการได้ฟังเพลงเยอะๆได้ร้องเพลงเยอะๆได้ดูเยอะๆนะครับแต่ว่าเห็นความตั้งใจแล้วก็
คุณนะหนูนะ
สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวปิยธิดามันกิจค่ะ ชื่อเล่นชื่อปิ๋วค่ะ
ปิ๋ว
ค่ะ
หายปิ๋วไปเลยเงี้ยเหรอฮะ
ค่ะ
ปิ๋วมากับใครวันนี้
มากับคุณแม่ค่ะ
คุณแม่คุณแม่เป็นนักร้องป่ะ
ค่ะ ไม่ได้เป็นค่ะ แต่ว่าชอบร้องเพลง
คุณแม่ก็ชอบร้องเพลงที่บ้านนี้อารมณ์ครอบครัวดนตรีไหม
ค่ะ ก็ประมาณ
บันเทิงบันเทิงนะ
เพราะว่ามีย่าเป็น หนังตะลุงค่ะ
นั่นไงมีพื้นฐาน
เขาแววศิลปินหนูมา
อารมณ์ feeling ได้เลยอ่ะตั้งใจนะครับแล้วก็ร้องเพลงอะไรครับวันนี้
ร้องเพลงสุดแค้นแสนรักค่ะ
เดี๋ยวคุณแม่ประกวดด้วยนะ
ได้ค่ะ
ได้
เดี๋ยวแม่แข่งกับลูกอีก
เอามา
มา
น้องรักพี่มาเกินไป เกินไป ดอกนา พี่ ถึงมอบกายใจ ใครพักดี นึกว่าอย่างไร ไม่เสียฟรีต้องมีดีตอบย้อน เพราะรักพี่มาเกินไป เกินไป ก็ใจ อ่อนสูญสิ้นความสาว นอนร้าวรอนเพราะพี่มีแฟนกายแค้นนอนอกสะท้อนอ่อนใจ
คือหนูยก step เสียงตัวเองขึ้นอยู่ เขาเรียก <laughs> สูงตลอด นะมันสูงก็เลยถูกจำกัดพื้นที่ของการใช้เนื้อเสียง หนูร้อง อะไรขึ้นยังไง น้องรักพี่มาเกินไปเกินไป ดอกนะ พี่ หนูจำกัดเสียงตัวเองแทนที่จะ ต่ำให้สุดสูงก็ให้สุดให้ได้มากกว่านี้ นะฮะ ลองดูว่าวิธีการใช้เสียงให้กว้างกว่านี้คือร้องตอนแรกคิดว่าขึ้นคีย์สูงไปไม่ใช่จริงๆสูงกว่านี้หนูก็ทำได้ต่ำกว่าหนูก็ทำได้คือขยายพื้นที่ให้เนื้อเสียงได้ใช้เสียงที่มีอยู่ให้มาก นะฮะ เสียงเราใช้ได้อยู่แล้วแต่ว่าเราถูกบีบส่วนใดส่วนหนึ่งของวิธีการร้องของเราแค่นั้นเองนะหนูเป็นคนทำได้ดีก็อนาคตทางด้านเสียงเพลงถ้ายังรักอยู่นะบอกคุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายบอกไปได้ดีไปได้สวย นะฝึกฝนอีกนิดนึงครับเอาใจช่วยครับ
ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ชื่ออะไรกัน
ชื่อเบสค่ะ
ชื่อเบสเนาะ
ชื่อนุกนิกค่ะ
ชื่อนุ้งนิกใช่ไหมคะมาทั้งหมดกี่คนวันนี้
ค่ะ 6 คนค่ะ
โห มาตั้ง6 คน
ใช่
ใครชวนใครมาเนี่ย
ก็ชวนกันมารุ่นพี่อีกพี่ดาชวนมา โทรถามเพื่อนๆว่าใครสนใจจะไปคว้าไมค์บ้างเราจะไปนะ ก็เลยชวนกันมาแล้วก็บอกอาจารย์ค่ะอาจารย์ก็เลยพามาเมื่อวาน
แล้วรู้สึกยังไงบ้าง
ก็ตื่นเต้น
ตื่นเต้น
กดดันด้วยนะคนมันเยอะแล้วก็ทำให้เรารู้สึกว่ากดดันนิดหน่อย
ก็ปีนี้เป็นปีแรกค่ะ ที่เข้ามาประกวด ก็รู้สึกดีใจที่ทางแกรมมี่โกลด์ได้เปิดโอกาสดีๆ ได้มีรายการดีๆ แบบนี้ขึ้นมาค่ะ
โดนข้อหาแย่งแฟนชาวบ้าน มันทรมานเกินทน ไม่มีใครฟังเหตุผล จึงต้องโดนคำพิพากษา รับบทเป็นคนหน้าด้าน รับโทษท่านอยู่กับน้ำตา อยากตายข้ามไปชาติหน้า เพื่อโลกเมตตา ให้รักสมหวัง
ใช้ได้เลยนะครับ ก็มั่นใจ มีความมั่นใจเป็นใจสูงเลยล่ะ แต่ความมั่นใจ ก็ต้องพอดีพอดีด้วยเนาะเวลาเราร้องออดิชั่นแบบนี้มันอะไรก็ตามที่เราคิดว่ามันคือเสน่ห์คือเอกลักษณ์หรือจุดเด่นของเราเนี่ย มันนำเสนอได้เยอะเลย แล้วก็กรรมการก็จะเห็นอะไรของหนูอีกมากมายพี่ว่า feeling หนูยังน้อยไปนิดนะ คือเราทักษะไม่ห่วงเลย เทคนิคการร้องไม่ห่วงเลย ประสบการณ์ไม่ห่วงเลย แต่ว่าอารมณ์อะความที่เรา ร้องบ่อยไปว่าไม่รู้นะบางทีการที่จะเข้ารอบตรงนี้ไปได้ แล้วก็ปีนี้เราเป็นปีที่เราแต่งเพลงขึ้นมาเพื่อจะหานักร้องไปร้องเพลงนั้นน่ะ
เข้มเข้ม
มันต้องเข้มแล้วก็ความเป็นตัวตนมันต้องออกมามากกว่านี้ ตอนเนี้ย ถ้าหนูจะได้ผ่านเข้ารอบเพราะว่าหนูมีมาตรฐานเท่านั้นเองนะแต่เสน่ห์ของหนูจริง ๆ เนี่ย ยังเห็นไม่ชัด นะครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อเด็กนางสาวชัชยาแสงดำ ชื่อเล่นชื่อนุกนิกค่ะ
นุกนิก
ค่ะ
จังหวัดไหนคะเนี่ย
สตูลค่ะ
สตูลแล้ว
มา
คำที่ฉันหวังสักวันว่าเธอจะพูดมา ไม่ใช่แค่สบายดีไหม ไม่ใช่คุยเรื่องดินเรื่องฟ้า แค่คำพูดทางทาย ไม่ใช่แค่คำทั่วไป แบบนั้น
หนูนุกนิกเนี่ยน่าจะไปเช็คเสียงตัวเองแล้วก็ต่อไปนะฮะ ว่าถ้าเราร้องดังกว่านี้ เอาเสียงจริงออกมาใช้ เพราะว่าครู่นี้ได้ยินเสียงพูดออกมา หนูมีพลังนะ เสียงมีแก้วเสียงมีแก่นของเสียงอะไรได้ยินอยู่ แต่เวลาร้องเพลง หนูไปจัดระบบเสียงของหนูเอาไว้อีกช่องหนึ่งอะซึ่งมันเหมือนอยู่คนละช่องกับวิธีการพูดวิธีการใช้เสียง นะฮะเหมือนเอาไปกักเสียงช่องที่ร้องมาตอนนี้เอาไว้ที่ไหนไม่รู้ถ้าพูดกันตามภาษาของคนทำเพลงเขาบอกว่าใช้เสียงหลบหมายถึงว่าหลบเอาไปใช้อีก step หนึ่งเป็นเสียงออกมาลอยๆไม่ค่อยมีทิศทางอะไรเสียงแบบเหมือนกำลังทำกับข้าวล้างจานไปแล้วไปแล้วก็ร้องเล่นไปอย่างนั้นน่ะ เปรียบเทียบมันนะหนูนะ หนูต้องใส่ใจกับตัวนี้เลยแหละฮะมันเป็นตัวสำคัญการขับเคลื่อนของเพลงเนี่ยมันต้องด้วยเสียงนะหนูนะพลังต้องออกจากช่องท้องต้องออกมาดันมาเรา นึกภาพถึงว่าถ้ามันแรงอัดดีพุ่งมาจากข้างด้านในเนี่ยเสียงมันจะมีพลังมี power มีอะไรออกมาเติมได้เยอะ เพลงจะทำอะไรได้อีกเยอะเลยถ้าหากว่าหนูใช้เสียงให้ถูกวิธีหนูฝึกฝนต่อไปน่าจะดีขึ้นถ้าหนูใจรัก ครับ
ขอโชคดี
ขอบคุณค่ะ
รอบออดิชั่นปีนี้เราติดใจแล้วก็กลับมาใช้ฐานบัญชาการที่นี่แล้วฮะเป็นฐานในการรับสมัครเด็กๆเหมือนเช่นเคยนะครับตอนนี้ผมอยู่ที่หน้าห้องชื่อว่าห้องประการังครับด้านในห้องนะครับกำลังเข้มข้นอยู่เลยครับกรรมการทั้ง3ท่านไม่ว่าจะเป็นครูโกไข่อาจารย์หนึ่งรองหรือว่าอาจารย์บอยเนี่ยล้วนแล้วแต่กำลังขมักเขม้นครับในการที่จะฟังเสียงร้องของน้องๆซึ่งในรอบนี้เด็กๆจะต้องขอยืมเพลงของศิลปินรุ่นพี่ครับเอามาร้องให้กับครูเพลงกรรมการได้ฟังกันเพื่อจะคัดให้เหลือเพียงแค่10 คนเท่านั้นนะฮะชายหญิงรวมกันแค่10 คนเท่านั้นและที่สำคัญครับรอบนี้เป็นการร้องโดยที่ไม่มีดนตรี backing track แต่อย่างใดครับฉะนั้นเด็กๆจะต้องโชว์พลังเสียงแล้วก็เนื้อเสียงที่แท้จริงออกมาให้ได้ดีและถูกใจกรรมการมากที่สุดครับส่วนในเบรกนี้จะมีใครทำให้กรรมการถูกใจบ้างนั้นไปชมภาพดูกันเลยครับ
สวัสดีครับกับผมนายน้ำเพชรงามสง่าครับมาจากจังหวัดสตูลครับ รุ่งอรุณเบิกฟ้าเสียงนกกาเจือยแจวแววยินมาแต่ไกล พี่ก็เริ่มส่งใจไปให้เจ้าถึงที่ไม่ว่าอยู่แห่งใด หอมกลิ่นดอกไม้ช่างเย้ายวนใจขายแก้มคนดีตอนเช้าพี่เฝ้าควรคอยเนื้อนวลมาแนบหนาวตอนสายเงียบเหงาโทรแม้เงาก็ไม่มีคอยเจ้าถึงตอนค่ำโอ้คนงามป่านนี้ไม่กลับมาเสียทีหัวใจพี่เพลียกหา
ชอบอย่างหนึ่งคือพูดกับร้องเหมือนกันนะครับแล้วก็ power ก็เต็มดี นะครับแต่ว่าต้องเพิ่มความมั่นใจ พอสมควรนะครับ นักร้องเนี่ยตาสำคัญมากนะครับเวลาใครสบตาด้วยเนี่ย เราก็ต้องมั่นใจที่จะสบตากับเขา ใช่ไหมด้วยความตั้งใจจริงที่จะส่งความสุขไปถึงผู้ฟัง แล้วก็ การไปยึดติดอยู่กับท่าทางอะไรแบบนี้ มันทำให้เราขาดความเป็นตัวเองไป นะครับมันไม่จำเป็นจะต้องไป มือย้อยไปย้อยมาด้วยวิธีนั้นตลอด ยิ่งมีเยอะบางทีน่าเบื่อทั้งที่ เราเป็นคนที่ร้องเพลงที่ มีเอกลักษณ์พอสมควร นะครับ แต่ว่าความเป็นตัวของตัวเองเนี่ยก็ยังน้อยอยู่ก็คือร้องอยู่ในระดับมาตรฐานก็คือ ร้องใกล้เคียงพี่ก๊อต เนาะ แต่ว่าความเป็นตัวเองยังน้อยอยู่นะครับ
สวัสดีจ้าทำอะไรอยู่ครับผม
กำลังซ้อมร้องเพลงอยู่ค่ะ
ซ้อมร้องเพลงซ้อมเพลงอะไรอยู่อะ
เพลงคนของวันพรุ่งนี้ของพี่ตั๊กแตนชลดาค่ะ
อ๋อวันนี้จะออดิชั่นเพลงนี้ด้วยหรือเปล่า
ค่ะ
ครับอ่ะเดี๋ยวก่อนจะไปเรื่องเพลงถามก่อนชื่ออะไรเป็นใครมาจากไหนครับ
ชื่อนางสาวสกุณาพุทธหงษ์ชื่อเล่นชื่อน้องลูกนกค่ะมาจากจังหวัดสตูลค่ะ
ครับ มาจากสตูล โอ้วันนี้เนี่ยพี่โสเห็นคนมาจากสตูลค่อนข้างเยอะเลยนะ
ค่ะ
ฮะแล้วก็ส่วนใหญ่กันรู้จักน้องดาด้วย เรารู้จักดาไหมฮะ
เป็นน้องสาวของพี่ดาค่ะ
เป็นน้องสาวของดาแท้ๆเลยไหมครับ
ค่ะ
อ๋อเป็นไง พี่สาวเราเนี่ยผลักดันอะไรบ้างเป็นคนบอกให้มาประกวดหรือว่ายังไงหรือว่าสอน train อะไรบ้าง
สอนร้องเพลงแต่ว่ายังไม่ได้บอกว่าประกวดเพราะว่าพี่ดาทำงานอยู่กระบี่ไม่ได้ติดต่อกับน้องค่ะ
อ๋อ ครับครับครับ
ค่ะ
ได้ขอเทคนิคอะไรจากพี่สาวไหมฮะ
ก็มีบ้างนิดหน่อยค่ะ
เช่น
เช่นการแบ่งลมหายใจการ
ครับ
ร้องคำให้ชัดค่ะแล้วก็การ
ครับ
ใช้ลูกเอื้อนอะไรประมาณนี้ค่ะ
ครับเอายังไงเดี๋ยวต้องคอยดูนะ
ค่ะ
ว่าทายาทคนต่อไปของจังหวัดสตูล
ค่ะ
จะได้เข้ารอบต่อไปหรือเปล่าเอาใจช่วยครับขอบคุณครับ
ค่ะ ค่ะ ขอบคุณค่ะ เงา ที่เดินเคียงข้างกับเราวันนี้ คงเบื่อต้องทำหน้าที่ ปลอบใจให้ความเหงาคลาย เมื่อความมืดมา พาเงาหายไป ข้างกายก็ไม่มีใครเหลือเลย เธอ คนดีที่ใจเดียวได้เพลียกหา เมื่อไรจะได้พบหน้า ทำฟ้าให้ช่วยเฉลย เขาเดินผ่านไป แล้วใช่ไหมเอ่ย หรือเขายังมาไม่ถึงเลยช่วยบอกที
ทำได้ดีทำได้ดีครูถือว่าทำได้ดี เพียงแต่ว่าตอนนี้มันเราเหมือนว่าเรายังไม่ถนัดกับเพลง
ค่ะ
นะครับ แล้วก็เรายัง เหมือนฟังเพลงนี้บ่อยไหมหรือท่าน ชอบที่จะร้องเพลงนี้ไหมก่อน เหมือนตอนนี้เราร้องเพื่อที่ว่าเพลงนี้เราร้องได้
ค่ะ
แต่ detail ของเพลงมันหายไป detail คือรายละเอียด
ค่ะ
นี่อะไรอย่างเงี้ยอันนี้มันเขาเรียกมันบาง นี่มันจะต้องมีเอกลักษณ์ของปลายคำ
ค่ะ
ของลูกคอ ของน้ำเนื้อเสียงต่างๆนะครับ
ค่ะ
ตอนนี้มันเขาเรียกมันศาสตร์ ไปนิดหนึ่งมันร้องง่ายไปนิดหนึ่ง นะครับ
ค่ะ
มันต้องร้องให้ละเอียดกว่านี้
ค่ะ ค่ะ
ฟังให้เยอะกว่านี้ว่าทำไมเขาร้องแล้วมันเพราะ
ค่ะ
ทำไมเขาร้องแล้วมันเพราะเราไปเติมได้พี่ดาอยู่ใกล้ๆเนี่ยต้องขอความรู้เยอะๆเลย
ค่ะค่ะ
นะครับ แล้วเอามาใส่กับเพลงเนี้ยเพลงที่หนูร้องเนี่ย
ค่ะ
นะ
สวัสดีครับ ชื่ออะไรครับ
ชื่อ น้องตาค่ะ
น้องอะไรนะ
น้องตาค่ะ
เป็นไงวันนี้เตรียมความพร้อมอะไรมาบ้างครับ
ก็ฝึกซ้อมเป็นอย่างดีซ้อมมาหลายวันมากเลยค่ะ ก็ อยากจะทำให้เต็มที่ถึงแม้ว่าจะได้หรือไม่ได้ไม่สำคัญสำหรับหนูนะคะ ก็มาหาประสบการณ์
โอเคถ้างั้นสละสิทธิ์ก่อนเลยไหม
ใช่ค่ะ ไม่เอา
<laughs> ยังไงขอให้มีวันพรุ่งนี้ก่อน
ค่ะ
เอาใจช่วยครับ ขอบคุณครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
เจ็บในใจ เหมือนจะตายนั่นคือความจริง คนที่หัวใจค้นหา เธอจึงหาเรื่องบอกลา มอบน้ำตาตอบแทนใจฉัน เหลือแค่เงาเป็นเพื่อนยามเหงาเมื่อไม่มีเธอ โลกนี้ทุกวันที่เจอ เหมือนไม่เคยมีดวงตะวัน
เหมือนสมาธิเราไม่พอเอามาใช้ไม่ได้
ค่ะ
จริง ๆ แล้วบางครั้งอ่ะเคยร้องได้ดี แต่วันนี้เรื่องสมาธิ
ค่ะ
<laughs> ควบคุมไม่อยู่ ก็เลยส่งผลมาถึงเรื่องวิธีการใช้เสียงขาดสมาธิไปนะฮะถ้ามีสมาธิพอวันนี้น้องตาน่าจะทำได้ดีกว่านี้นะครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ขอให้โชคดีนะ
ค่ะ
จ้า
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
จะเข้าแล้วรู้สึกไงบ้าง
ตื่นเต้นค่ะ
ตื่นเต้นขนาดไหน
นิดนึง
นิดนึงใช่ไหมคะ
ค่ะ
เตรียมความพร้อมมาขนาดไหนวันนี้
ก็เต็มที่อะค่ะ ซ้อมทั้งคืน
ซ้อมทั้งคืนเลย เตรียมเพลงอะไรมาร้องคะ
คืนใจให้กันของพี่ตั๊กแตนชลดาค่ะ
ทำไมถึงเลือกเพลงนี้คะ
ชอบส่วนตัวด้วยอะค่ะ แล้วก็คิดว่าถ้าเราร้องมันอาจจะมีความเป็นตัวตัวเองในเพลง มากขึ้น
อ่ามีวิธีลดความตื่นเต้นตัวเองไงบ้าง
กว่าเพลงอื่น ก็ซ้อมคลอเรื่อยๆอะค่ะ มันจะได้ไม่ตื่นเต้น
อ่าฮะโอเคโชคดีนะคะ
ค่ะ
บริหารตัวเองก่อนเลย บริหารความตื่นเต้นตัวเองเลย
เกิดอะไรกับความรักเรา สิ่งดีนี้ในวันเก่า นานเข้าก็ยิ่งจืดจาง เหมือนไม่แค่กันฉันรู้สึกยังไงก็ช่าง ลองถามหัวใจเธอบ้าง ว่ายังรักกันอยู่ไหม
ครับภาพรวมหนูทำได้ดีนะฮะสิ่งที่เมื่อครู่นี้ได้ยินก็คือมีเสียงสั่นบางช่วง นะฮะอาจจะเกี่ยวกับเรื่องพลังนะฮะฉะนั้นทุกอย่างหนูต้องเติมเข้าไปทุกอย่างจะได้เต็มแล้วก็จะได้สมบูรณ์กว่านี้ครับ
ค่ะ ค่ะ
ครับ
ขอบคุณค่ะ
โชคดีค่ะ
ค่ะ
และทั้งหมดนี้คือวันที่ 2 ของการออดิชั่นกับรายการคว้าไมค์คว้าแชมป์เขตภาคใต้นะครับ ปีนี้ปีที่ 4 ของเราแล้ว เพลงนี้ของคุณเพลงใหม่เพลงที่ 3 นี้จะเป็นของใคร ก็เป็นของคนที่มาออดิชั่นทั้งหมดที่คุณจะได้เห็นในสัปดาห์นี้นั่นเองครับ ต้องบอกนะครับว่าไม่ใช่เรื่องง่ายๆนะครับกับการที่เราจะเฟ้นหาคนเก่งเสียงดีสักหนึ่งคนเนี่ยไปเป็นเจ้าของเพลงที่เราแต่งขึ้นมาครับ นี่คือปฏิบัติการที่พวกเรานั้นตั้งใจทำงานกันอย่างเขาเรียกว่าเต็มที่ในทุกๆแผนกนะครับไม่ว่าจะเป็นฝ่ายประสานงาน ฝ่ายถ่ายทำหรือว่าจะเป็นในเรื่องของกรรมการนั่นเองครับ อยากให้คนเสียงดีทั่วประเทศได้มีโอกาสแจ้งเกิดมาเป็นนักร้องในค่ายแกรมมี่โกลด์ครับยังเหลืออีก 3 วันในสัปดาห์นี้ อีก 3 วันจะมีใครบ้างที่จะมาโชว์พลังเสียง แล้วก็ความสามารถให้คุณผู้ชมได้ชมกัน อย่าลืมนะครับ ติดตามได้ในรายการคว้าไมค์คว้าแชมป์2เวลาด้วยกันครับ 16:30 น.ในช่วงบ่ายนะครับ แล้วก็รอบดึกรีรันตอนตี 1ถึงตี 2ครับ ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์ทางช่องแฟนทีวีครับวันนี้ก่อนจากกันต้องขอขอบคุณคุณผู้ชมทางบ้านทุกคนนะครับที่ติดตามอยากจะส่งข้อความอะไรก็สามารถส่งในเนื้อรายการของเราได้ตลอดเวลานะครับส่งมาบอกให้กำลังใจน้องๆผู้แข่งขันทุกๆคนนะครับและก็อย่าลืมครับติดตามคว้าไมค์คว้าแชมป์และช่องแฟนทีวีได้ไม่ว่าจะเป็นที่เคเบิลทีวีไทยทั่วประเทศครับหรือว่าจะเป็นที่จานดาวเทียม PSI ช่อง 117 ครับหรือว่าจะเป็น Big 4 ช่อง 47 DTV ช่อง 19 ครับกล่องรับสัญญาณดาวเทียมจากแกรมมี่กล่อง GMMZ แซ่บ มากๆครับอยู่ช่องหมายเลข 9 และที่ www.gmmchannel.com/live นั่นเองครับพรุ่งนี้ผมยังอยู่ต่อที่นี่ครับที่โรงแรมร้อยเกาะจังหวัดสุราษฎร์ธานีเมืองเงาะอร่อยเมืองหอยใหญ่เมืองไข่แดงแหล่งธรรมะติดตามได้กับคว้าไมค์คว้าแชมป์วันพรุ่งนี้วันนี้ลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
ต้องมีสักวันต้องมีสักวัน ท่องคำเติมฝัน
เห็นเขียนว่าเป็นนักเต้นอยู่เหรอ ลูกทุ่งเหรอมันเป็นยังไงเดี๋ยวพี่อยากดูหน่อยสิเต้นหน่อยสิ อยากเห็นอยากเห็น